10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ค่ะโจทย์มีอยู่ว่าพิจารณาสมการ absolute x ลบ7เท่ากับ 6 ข้อสรุปใดต่อไปนี้เป็นเท็จ 1 คำตอบ 1 ของสมการมีค่าระหว่าง 10 และ 15 2 ผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการมีค่าเท่ากับ 14 3 สมการนี้มีคำตอบมากกว่า 2 คำตอบ 4 ในบรรดาคำตอบทั้งหมดของสมการคำตอบที่มีค่าน้อยที่สุดมีค่าน้อยกว่า 3 ค่ะ เราก็อ่านโจทย์กันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คือค่าสัมบูรณ์เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ยสามารถมีคำตอบได้ 2 ค่าหรือ 2 คำตอบนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็จาก absolute x ลบ7เท่ากับ 6 นะคะ เราก็สามารถแยกออกมาได้เป็นดังนี้ คือมันจะมี 2 ค่าค่ะ ก็คือ x ลบ7เท่ากับ 6 กับ x ลบ7เท่ากับลบ6ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็หาค่า x เลยค่ะ x ก็จะเท่ากับ 13 ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นลบ6บวก7ใช่ไหมคะ ก็คือจะเท่ากับ 1ค่ะ เราก็รู้แล้วนะคะว่าคำตอบ2คำตอบได้มาเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็ลองไปพิจารณา โจทย์ที่ โจทย์ให้สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือข้อ1เขาบอกว่าคำตอบ1ของสมการมีค่าระหว่าง 10 และ 15 ค่ะ ถ้าเราลองมาดูคำตอบแรกของ x นะคะก็คือ 13 ซึ่ง 13 เนี่ยก็อยู่ระหว่าง 10 แล้วก็ 15 ค่ะ แสดงว่าข้อ 1 นี้ถูกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการมีค่าเท่ากับ 14 แล้วก็เอา2คำตอบเนี่ยมาบวกกันก็คือ 14 13 บวก 1 ก็เท่ากับ 14 ข้อ 2 ก็ถูกอีกแล้วค่ะ ค่ะ ดูข้อ 3 นะคะ สมการนี้มีคำตอบมากกว่า 2 คำตอบ อันนี้ ดูคำตอบก็คือผิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าคำตอบนี้มีเพียง 2 คำตอบ แต่ที่โจทย์ให้มาคือสมการนี้มีคำตอบมากกว่า 2 คำตอบ ก็คือตอบได้เลยนะคะว่าเป็นข้อ 3 ค่ะ ที่เป็นข้อที่เป็นเท็จค่ะ ค่ะ เราก็ลองมาพิจารณาข้อ 4 ต่อนะคะ ในบรรดาคำตอบทั้งหมดของสมการคำตอบที่มีค่าน้อยที่สุดมีค่าน้อยกว่า 3 ก็ถูกค่ะ เพราะมัน 1 1 ก็น้อยกว่า 3 ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ให้เรามาพิจารณาค่าสมบูรณ์ x ลบ7เท่ากับ6ค่ะ นั่นก็หมายความว่าค่าสมบูรณ์ x ลบ7เนี่ยมันมีค่าได้2ค่านั่นก็คืออาจจะเป็นไปได้ทั้ง6แล้วก็ลบ6ค่ะค่ะ ถ้าสมมติว่าคำตอบ คือเท่ากับ6ค่า x ก็จะเท่ากับ13แล้วก็ถ้า คำตอบเป็นลบ6ค่า x ก็จะเท่ากับ1ค่ะค่ะหลังจากนี้ค่ะก็ให้เรามาพิจารณากับช้อยที่โจทย์ให้ค่ะ ค่ะจากที่โจทย์ให้นะคะ ข้อแรกก็คือคำตอบ1ของสมการมีค่าระหว่าง10และ15ค่ะ เราลองมาดูนะคะคำตอบ1ของสมการก็คือเราอาจจะใช้13ก็คือ13อยู่ระหว่าง10และ15ก็คือจากข้อนี้ก็คือถูกค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็มาดูข้อที่2ก็คือผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการมีค่าเท่ากับ14ซึ่งเราลองเอา13มาบวกกับ1ก็คือจะเท่ากับ14ข้อ2ก็ถูกค่ะ ค่ะต่อไปนะคะข้อ3สมการนี้มีคำตอบมากกว่า2คำตอบ ค่ะมากกว่าคือผิดค่ะตอบได้เลยนะคะว่าข้อ3ผิดเพราะอะไรคะเพราะว่าคำตอบเนี่ยในสมการเนี่ยมีเพียงแค่2คำตอบค่ะไม่ใช่มากกว่า2คำตอบค่ะข้อสุดท้ายนะคะคือในบรรดาคำตอบทั้งหมดของสมการคำตอบที่มีค่าน้อยที่สุดมีค่าน้อยกว่า3ก็คือถูกค่ะ1มีค่าน้อยกว่า3ค่ะ
Peace be upon you.
I start in the name of the Most High, the most compassionate.